คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่ใจ เรา เจอแต่รอยเท้า ของความ ผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลังย้อนรอยเมื่อวานหรือดันทุรังสู่ไป บ่อยากสิเอา กระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนากลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้าน เฮา เสียงแคนลายเต่าเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดทินทานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวยถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา ขอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากสิเอา กระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนางกลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา อยู่แบบเราเรา ความสุขราคา บ่แพง
โอ้ฟังนะเมื่อกี้นั่งอยู่ในน้ำตาเหมือนแบบ สงสารในคนที่ก่อสร้างและข้างหลังภาพมันนั้นเป็น
เป็นบ้าน
บ้านก่อสร้างยังไม่เสร็จมันเป็นความฝันนะคือเราไม่มีทางหรอกเรามาสร้างบ้านให้คนอื่น มันสร้างฝันให้คนอื่นนะ
แต่เราไม่ได้อยู่
แต่บ้านเราไม่เคยได้ทำเลย เจ้าตัวเองก็
หน้าแดงเลยเขาก็จุกเหมือนกัน
หน้าแดงเสียงสั่นเหมือนกันนะ มันเหมือนจะร้องไห้ออกมาเหรอ
ครับ ก็ต้องประคองตัวเองไว้ด้วยเพราะว่า มันคือการแข่งขันครับ
เออ
คือมันสะท้อน ในบทเพลงนี้คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้งในบทเพลงเป็นคำที่แบบ
มันจุกมากใช่ไหม
สักวันไม่เคยเจอเลย
ใช่ครับ
มัน
สัก
ตั้งแต่ผมเด็กจนโตเนี่ย
โดน
ยี่สิบจนยี่สิบขนาดนี้ครับ ผมจำได้ว่าพ่อน่ะทำงานตั้งแต่ผมเด็กเลยจนยี่สิบ เพิ่งจะได้มาอยู่ด้วยกัน แค่ปีสองปีเองครับ
อืม
คือพูดแล้วมันอยากร้องไห้ครับ
อ่ะ มาถึงกระต่ายบ้างลูกกระต่ายให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
ขอเว้าอีสานเนาะค่ะเนาะ เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูแบบมักแรงเลยค่ะอ้ายเจอาค่ะ สมพอเพิ่นเอิ้นว่าเป็นแชมป์หลายสมัยเนาะค่ะ ฟังแล้วก็แบบมีเสน่ห์แรงค่ะ มีเสน่ห์แล้วก็เสียงเพราะแรง ขอเป็นกำลังใจให้อ้ายเจอาเด้อค่ะเด้อ สู้สู้ค่ะ
โอ้ มาถึงอาจารย์แม่ก็จะร้องไห้ไปกับเขาด้วย
<laughs> คือเรื่องราวมันเหมือนมันมันตรงกับชีวิตของ เพราะโดยเฉพาะมันเป็นภาษาอีสานและมันตรงกับคนอีสานที่มัน คือ
มาขายแรงงาน
มาขายแรงงานในกรุงเทพทุกคนหอบความฝันมาหมดเลย แล้วฝันแต่ละแต่ละคนก็ขนาดไม่เท่ากันแต่ส่วนมากก็สุดท้าย ถ้าเราไม่ปรับความฝันให้มันเล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้เมื่อไหร่มันก็คือความทุกข์ มันจะไม่มันจะไม่มีความสุขเลยเพลงเนี้ยมันมันให้ทั้ง พลังมันให้ทั้งแง่คิดหลายอย่างมาก วันนี้ เจ อาร์ ร้องเพลงนี้มีความรู้สึกว่าสุด ทั้งวิธีการทั้งสื่อสารอารมณ์ ลูกอารมณ์เพลงดีมากๆมันก็คือ ศิลปินร้องเพลงคนหนึ่งเลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่าหนูกำลังแข่งกับเอเลยวันนี้ นิ่งมาก
อืม
มันมันมันมาจากใจเขาจริงๆเพราะเรื่องราวหลายๆอย่างมันมันมีสตอรี่เนาะ โชคดีลูกครับ
เชิญพี่ไฮายครับ
ค่ะ ประโยคนี้มันเป็นประโยคที่กินใจมาก สมกับเป็นครูจริงๆอะกับการเขียน และด้วยเสียง เจ อาร์ เป็นคนที่เสียงมันสื่อเศร้าอยู่แล้ว แล้วเพลงมันเศร้า ไม่ต้องไปแต่ง ไม่ต้องไป ปรับโทนเสียง ไม่ต้องพยายามทำให้มันเศร้าเลย สุดยอดลูก กินใจมาก
เชิญพี่เอครับ
รู้สึกเหมือนกับที่พี่สุพี่หายพูดเลย บอกเนี่ยเขียนเอาไว้เนี่ย เพลงนี้หนูร้องได้นิ่งมาก นิ่งตั้งแต่ขึ้นเพลงมาเลยนะ คือสมาธิ เจ อาร์ อันเนี้ยลูก เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่ที่หนูอยู่ในในภวังค์ของเพลง แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงพวกเรา เออ ฟังฟังไปแล้วแบบน้ำตาเอ่อเลยนะ และตอนที่ช่วงดนตรีโซโล่อะครับ เราจะมองว่าปฏิกิริยาของ เจ อาร์ นะ เขาหลุดจากสมาธิไหม ไม่มีเลยนะคุณ อันนี้เขานิ่งจริงๆ เขานิ่งจริงๆ เขานิ่งจนผมอะต้องมองไปถึงภาพบ้านข้างหลังอะ แล้วพอมองไปปั๊บมาถึงอีท่อนที่เขามาตอกย้ำว่าเออจริงอย่างที่คุณพูด พี่สุพูดบอกว่าสร้างให้คนอื่นอยู่เนาะ แต่บ้านตัวเองอะ
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องปรับขนาดให้มันเล็กลง ดีลูก อยากให้จำความรู้สึกแบบนี้กับทุกๆเพลงนะครับ และน้องๆที่จะขึ้นมาด้วยนะครับ โชคดีครับ
ให้กำลังใจกันหน่อยครับไรอัน
ก็ สุดยอดครับเพลงนี้ฟังแล้วก็อินตาม คือจะร้องไห้ตามคือสงสารครับ จำเรื่องรถที่ผมบอกพี่ได้ไหม ตอนนี้มัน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 ขับมาจนแบบ แทบจะไม่มีอะไรหยุด รถคันนี้ได้เลย อาจจะมีหลุมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพี่ก็ผ่านไปได้ ก็อยากให้พี่ขับมันต่อไปครับ ให้ถึงความฝันที่พี่หวังไว้
ขอบคุณท่านอาจารย์ไลอันมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราอีกหนึ่งท่านนะครับผม